ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีเมษทุกท่าน วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรานั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาราศีของชาวราศีเมษกันว่า ภายในช่วงของเดือนมกราคม 2568 นี้นั้นว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในเรื่องของดวงชะตาของท่าน ในช่วงของเดือนมกราคมนี้ก็มีดวงดาวต่างๆได้มีการโคจรโยกย้าย จึงทำให้ดวงชะตาราศีของชาวราศีเมษนั้นย่อมมีการเปลี่ยนแปลงอีกเช่นเดียวกัน พูดถึงในเรื่องของการงานในช่วงของต้นเดือนมกราคมไปจนถึงกลางเดือน มกราคมพ.ศ. 2568 นี้นั้นดวงชะตาของชาวราศีเมษ ในเรื่องของการทำมาหากินนั้นรู้สึกว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะประกอบกิจการอะไรในช่วงนี้ ย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันก็จะมีมาพร้อม กันในช่วงนี้จะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการงานนั้นท่านจะมีความสำเร็จอย่างสูง ท่านทำอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจและให้มีการสนับสนุนท่านอีกในเรื่องของการงานจะรู้สึกว่าโดดเด่นอย่างมากถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขาในช่วงนี้จะมีเจ้านายให้การสนับสนุนและมีการช่วยเหลือ ถ้าหากว่าท่านทำงานประจำอยู่ในช่วงนี้ก็จะมีเงินเดือนและมีโบนัสบางท่านนั้นอาจจะได้ขยายกิจการหรือว่าอาจจะได้เพิ่มงานใหม่ๆเข้ามาอีกในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานนั้นท่านจะมีความสำเร็จอย่างสูงงานบางสิ่งบางอย่างจะทำให้ตัวท่านนั้น มีชื่อเสียงโด่งดังก็เป็นไปได้ในช่วงของเดือนมกราคมนี้ชาวราศีเมษนั้นย่อมจะมีความสำเร็จต่างๆนานาดีกับในช่วงก่อนนั้น ในช่วงของเดือนที่แล้วหรือว่าเดือนที่ผ่านมานี้นั้นดวงของท่านจะไม่ค่อยดีทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอจะหยิบจับอะไรในช่วงก่อนนั้นก็จะไม่มีความสำเร็จรวมถึงในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันท่านทำงานในช่วงก่อนนั้นไม่ว่าจะทำงานร่วมกับใครก็มีการเอารัดเอาเปรียบเขาเขาอาจจะไม่ค่อยชอบเราในช่วงนั้นทำอะไรก็โดนเอารัดเอาเปรียบอยู่เสมอการงานอีกเช่นเดียวกันทำรวมกันหลายๆคนก็มีการชิงดีชิงเด่นและมีการชิงไหวชิงพลิบรู้สึกว่าในเรื่องของการงานก็มีความเบื่อหน่าย ในช่วงก่อนนั้นแทบจะหางานใหม่ทำบางครั้งก็นึกท้อแท้เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในช่วงก่อนนั้นแต่ ต่อไปนี้ในเรื่องของการงานของท่านจะมีความสำเร็จท่านจะเห็น ทำอะไรก็จะมีความโดดเด่นและจะมีความโปร่งใสทำอะไรก็ทำด้วยใจจริงมีคนให้การสนับสนุนท่าน ในช่วงนี้ถือว่าการงานนั้นท่านอยู่ในจุดยืนที่ดี ชาวราศีเมษนั้นในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะไปสมัครงานอะไรทำอะไรก็จะมีผลดีกับตัวของท่านบางท่านได้งานใหม่ๆและเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อีกก็มีงานที่ท่านทำนั้นมีชื่อเสียงโด่งดัง ชาวราศีเมษนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีจิตใจเมตตาอารีอีกแต่หากชอบช่วยเหลือสังคม ในช่วงนี้ท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีคนนิยมยกย่องท่านมากมายท่านจะทำอะไรก็จะมีคนคอยให้กำลังใจในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ในช่วงของเดือนมกราคมนี้การเงินของท่านนั้นจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทางในช่วงนี้ถือว่าท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ เกิดขึ้นกับตัวของท่านทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานใกล้งานไกลงานหนักงานเบาท่านทำแล้วก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทำให้ครอบครัวของท่านนั้น ได้อยู่เย็นเป็นสุขทำอะไรก็ไม่มีใครคอยขัดขวางในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมษ จะอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของเดือนมกราคมในช่วงของตอนปลายปลายเดือนอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านจะต้องระวังบ้างเล็กๆน้อยๆในช่วงนี้อาจจะมีการที่เรียกว่าการทำงานอาจจะมีการกระทบกระทั่งกัน หรืองานบางสิ่งบางอย่างนั้นถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมกันก็อาจจะมีการ ทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของความคิดเห็นจะไม่ตรงกันอันนี้ก็ถือว่าธรรมดาถ้าหากว่าเราทำงาน ร่วมกันหลายคนหรือว่าทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือว่าทำงานรวมกันมากหน้าหลายตาอันนี้ก็ย่อมจะมีการ ที่เรียกว่าความคิดไม่เห็นกันไม่ตรงกันอาจจะมีการอิจฉาตาร้อนหรือว่าอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นเกิดขึ้นในช่วงของปลายเดือนมกราคมในช่วงนี้ชาวราศีเมษก็ให้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของเงินทองทรัพย์สินอันนี้ก็อาจจะมีการหล่นหายหรือว่าสูญหายหลงลืมอันนี้ท่านระวังเขาไว้ให้ดีอาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้ ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ก็ถือว่าบางสิ่งบางอย่างนั้น ก็อาจจะมีการขาดมือได้ถ้าหากว่าเราใช้จ่ายในช่วงนี้ไม่ประหยัดหรือว่าไม่อดออมอาจจะมีการชักหน้าไม่ถึงหลังก็ได้ในช่วงนี้ให้ท่านระวังเขาไว้ชาวราศีเมษในเรื่องของการเงินการทองในช่วงของปลายเดือนมกราคมนี้ย่อมจะมีการสะดุดบ้างท่านจะมีรายจ่ายบางทีก็มีเรื่องมีราวต้องเสียเงินเสียทองอันนี้ท่านระวังเขาไว้ให้ดีในเรื่องของการเจ็บป่วยอีกเช่นเดียวกันอาจจะมีการล้มหมอนนอนป่วยหรือว่าจะมีการเจ็บเกิดขึ้นในช่วงของปลายเดือนมกราคมอันนี้ท่านระวังเขาไว้ สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมษในช่วงนี้การทำมาหากินก็ถือว่าดีแต่การเจ็บป่วยอาจจะมีมาเกิดขึ้นอย่างที่เรียกว่าเราไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็ขอให้ชาวราศีเมษระวังเอาไว้การทำมาหากินก็ดีแล้ว ก็ให้ท่านระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยบางท่านนั้นก็อาจจะเจ็บโน่นเจ็บนี่ป่วยโน่นป่วยนี่เป็นบ่อยครั้งอาจจะต้องไปพบแพทย์บ่อยครั้งนี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมษในช่วงของปลายเดือนมกราคม แต่ในช่วงต้นๆเดือนนี้ก็ถือว่าดีการงานของท่านดีมีทำอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นงานอะไรท่านก็สามารถทำได้ในช่วงของต้นเดือนมกราคมนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีการลงทุนอีกเช่นเดียวกัน ไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรการค้าขายก็ถือว่าเป็นกำไรที่งดงาม ท่านทำแล้วก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นจะมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ให้การสนับสนุนท่าน สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมษนี้ถือว่าในช่วงของต้นเดือนมกราคมนี้เป็นจุดยืนที่ดีสำหรับท่าน ท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จทั้งนั้น รวมถึงในสิ่งแวดล้อมและสิ่งรอบตัวของท่านนั้นก็ดีท่านจะมีเพื่อนฝูงและจะมีคนเข้ามาตีสนิทท่านอีกมากมายอันนี้ท่านระวังเขาไว้บ้างจะเป็นการดีถ้าหากว่าเราจะคบใครสักคนให้ท่านสังเกตสังกาดูดีในช่วงนี้จะมีคนทั้งหลอกลวงและมีคนทั้งที่จริงใจอะไรกับเราในช่วงนี้ <coughs> การทำมาหากินอีกเช่นเดียวกัน <coughs> ในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงของเดือน มกราคมนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้น ท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะเป็นผลดีทั้งนั้นในเรื่องของคู่รักคู่ครอง ในเรื่องของคู่รักคู่ครองก็ถือว่าดีในช่วงนี้ให้ความคิดเห็นทำอะไรท่านก็ช่วยเหลือจะทำอะไรก็ให้ความคิดเห็นร่วมกันไม่ว่าจะทำงานอะไรก็เป็นที่ปรึกษาได้ สำหรับชาวราศีเมษในช่วงของเดือนมกราคม 2568 สรุปโดยภาพรวมแล้วสิ่งดีๆนั่นก็จะมีมากกว่าสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่ตามที่เราได้ชี้แนะบอกให้ ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงการเงินการงานของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีให้ท่านรีบลงมือทำได้ ในเรื่องของการลงทุนนี้จะเหมาะกับการค้าขายถ้าหากว่าท่านจะขายอะไรไม่ว่าจะหน้าร้านหรือทางออนไลน์ชาวราศีเมษนั้นจะขายได้ขายดิบขายดีอีกต่างหากถึงจะมีคู่แข่งเข้ามาแข่งขันในตัวของท่านนั้น ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ท่านจะขายดิบขายดีเพราะว่าดวงชะตาฟ้าเปิดให้กับชาวราศีเมษนั้นได้รับเงินรับทองได้จับเงินก้อนและได้อาจจะได้จับเงินหมื่นเงินแสนในช่วงของต่อไปนี้ดวงชะตาโชคลาภก็พอมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆสรุปว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็อยู่ในจุดยืนที่ดี ชาวราศีเมษนั้นให้ท่าน <coughs> ระวังในช่วงของปลายเดือนมกราคมตามที่ได้บอกเขาไว้ ในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าเราไม่ระมัดระวังถ้าหากว่าเราจะไปเหนือล่องใต้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงนั้นอาจจะเกิดขึ้นถ้าหากว่าเราใช้รถใช้ถนนก็ให้ท่านระวังเขาไว้อย่างมากบางทีบางครั้งนั้นอาจจะเกิดขึ้นกับเรา โดยที่เรียกว่าเราไม่รู้เนื้อรู้ตัวการเจ็บไข้ไข้ป่วยอีกเช่นเดียวกันย่อมจะมีเกิดขึ้นในช่วงของปลายเดือนมกราคมก็ขอให้ชาวราศีเมษที่ฟังกันไว้จงใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังคลิปของเราก็ขอให้สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมษ ในช่วงของปีใหม่นี้ท่านมีความสุขความเจริญไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนานึกเงินให้ไหลมาเทมาให้สุขภาพร่างกายของท่านนั้นแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนให้เป็นคนที่เรียกว่ามีเงินมีทองมากมายได้เป็นเศรษฐีมั่งมี จะทำอะไรก็ให้มีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงของปี 2568 นี้นั้นทุกสิ่งทุกอย่างให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังแล้ว จงใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังเมื่อฟังแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับผู้จัดทำรายการเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงประสบกับสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรให้มีความสำเร็จเกิดขึ้นตลอดทั้งปีพ.ศ. 2568 นี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี